ผู้หญิงทุกคนมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวค่ะ วันนี้พี่เคมีเทคนิคของการแต่งหน้าสไตล์ Sexy Dream มาฝากค่ะ เทคนิคง่ายๆที่จะทำให้ใบหน้าของคุณนั้นดูเซ็กซี่โดดเด่นขึ้นมาทันที นั่นก็คือการแต่งเรียวปากและก็การให้สีสันลิปสติกที่ดูโดดเด่นค่ะ การให้สีสันบนเปลือกตานั้น เราก็เลือกใช้อายแชโดว์โทนสีนูดน้ำตาลเบาๆค่ะ เน้นโครงตาให้ดูคมชัดขึ้นเล็กน้อยนะคะ เทคนิคที่จะวาดเรียวปากให้ได้รูปนั้นนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องระบายลูกกระจับมุมปากเนี่ยให้เท่ากันก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็ลากจากมุมซ้าย และลากจากมุมขวาเชื่อมเข้ามานะคะ และระบายริมฝีปากด้านในค่ะ ส่วนขอบปากด้านล่างนั้น เราก็จะเริ่มจากกลางมุมปากก่อนนะคะ แล้วก็ลากมุมจากด้านซ้าย แล้วก็ลากจากมุมด้านขวาเข้ามาค่ะ แล้วก็ระบายริมฝีปากด้านในค่ะ และเนื้อของลิปสติกที่ใช้ พี่เคแนะนำเป็นเนื้อลิป matte จะดีกว่านะคะ รูปปากของคุณจะได้ดูโดดเด่นและเซ็กซี่ค่ะ
BSC Sparkle Aura White.